ปะแป้งไหมฮะ
เออปะแป้งกันหรือยังคะ
ปะแป้ง
ปะแป้งกันหรือยังก็ ยังไม่ได้แปะ <laughs> ยังไม่ได้ปะครับเพราะ
ไม่อ่ะ
เขาเรียกว่าไปเล่นน้ำเจ็ตสกี
เออ
ใช่แต่ไปเล่นน้ำแทนครับแต่ว่าไม่ได้ปะแป้ง
อ่า ไปเล่นน้ำที่ไหนลูก
ไปที่พัทยาครับไปเกาะล้าน
ใช่เกาะล้านครับผมไม่ได้ไปนานมาก
เออไป สองต่อสองเหรอ
ร้อนร้อนไหมฮะร้อนไหมฮะ
อ่ะ
สองต่อสอง
สองต่อสอง
ก็รอสองต่อ ก็ไป
<laughs> ใช้คำนั้นก็ใช้ได้ครับสองต่อสอง
สองต่อสองด้วย
<laughs> ไปสองคนนะ
ใช่
ไปกันสองคนเห
ครับ
แต่ไม่ได้ไปนานมากเกาะ
รอ
ใช
ล้าน
่
ทำไมไปพัทยาแล้วมีไปทำงานด้วยหรือว่ายังไงหรือตั้งใจพักผ่อน
ไป กะไปพักผ่อนเลยครับผมเพราะว่าไม่ค่อย ตอนหนูไปเที่ยวกับครอบครัวแล้วก็มีวันว่างครับผมก็เลยไปพัทยาที่แบบว่ารู้สึกประหยัดเวลาแล้วรู้สึกอยากเราชอบแบบ feel แบบ ไปขอขี่มอเตอร์ไซค์อย่างเงี้ยก็ให้หนูขี่มอเตอร์ไซค์
เออ เออ
เราไม่ได้ชวนคนอื่นๆไปด้วยเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ย
ในแก๊ง
ไม่ก็ไม่
<laughs> อ่าไม่ได้ชวนฮะ
ได้ชวนครับเพราะว่ากะจะไปกันสองคนนะครับ
ชวนกันสองคนเลย
เออ
<laughs> หนูมันขิงเลยเนาะ
อ้าว
<laughs> ใช่ใช่ก็กะกันไปสองคนนะชิว
ก็บอกความจริงไง <laughs> กะไป
แฟนๆเข้ามา
ชอบความกะอยาก
สองคน
ปะแป้งเยอะไหม
ไปสองคนเนาะ
เออเราขอ
ๆอะไรนะครับ
แฟน
ว่ากะจะไปสองคนเนี่ยแหละ
ใช่ครับ
คือยังไงนุนิวอยากจะอยู่กับเฮียสองคน ขอเวลาส่วนตัวอย่างเงี้ยเหรอ
<laughs> เดี๋ยวคนอื่นจะน้อยใจไหมครับ <laughs> ก็ไปเที่ยวด้วยกันสองคน
<laughs>
ใช่ทริปดูมดีก็มีตอนนี้ก็คุยอยู่
บ้างครับ
เออ
เหมือนกันว่าเห็นพี่เอาจะจัดทริปดูมันดิน้องๆด้วยครับผม
อืม
เออเออเอออันนี้
ปกติแบบ ผมอยู่กับเฮีย เวลาก็จะมีแต่แบบทำงานนู่นนี่ครับแต่ว่าก็อยากจะไปพักผ่อนกันบ้าง
อืม
เราได้พักผ่อนไหมฮะ
เออ
ไปเที่ยวทั้ง365วันไหมหนู <laughs> ไม่ได้
โอ้ไม่ทำเรื่องนั้นแล้ว
ๆไปกี่วันคะ
<laughs> ทำก่อน ไปวันหนึ่งครับผมไปนอนคืนหนึ่ง
โอ้โห
ไปค้างหนึ่งคืน
ก็คือว่างแค่นั้นนะเนอะใช่ไหม
ก็หลังจากนั้นผมก็ กลับไปเที่ยวกับครอบครัวครับจริงๆ
อ่า
จริงๆอ่ะเฮียก็ชวนไปแบบคอนเสิร์ตอะไรพวกนี้เหมือนกันครับแต่ว่าผมก็ปีอย่างปีที่แล้วอย่างปกติผมจะไปเที่ยวกับครอบครัวครับปีนี้ก็เลยอยากจะไปเที่ยวกับครอบครัวบ้าง
อืม เออ ใคร request นะคะทะเลรอบนี้
ทั้งคู่แหละผมทั้งคู่แต่ก็แบบว่าเขาเรียกว่าอยากไปต่างจังหวัดไม่อยากอยู่กรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ก็อยากไปทั้งสองคนแหละครับ
เออ
เราได้พักผ่อนไหมฮะ
พักผ่อนฮะพักผ่อน
วันเดียวคืนหนึ่ง
วันเดียวก็ถือว่าพักผ่อนฮะ
เนาะเออ
ร้อนไหมฮะพัทยาเกาะล้าน
<laughs> ได้เอาเรื่องอยู่ฮะ
ก็ร้อนอยู่ครับ
<laughs> เอาเรื่อง
มีวิธีคลายร้อนกันยังไงบ้างที่เกาะล้าน
วิธีคลายร้อนได้ไงล่ะฮะ
อะไรเนี่ย เป็นไรจิกฉันลูก
วิธีคลายร้อน
วิธีคลายร้อนก็ นี่เลยครับ
นี่เลยอ่า Snake Band
<laughs> นี่เลยครับ ใช่ครับ Snake Brand เขาให้ความเย็นสดชื่นอยู่แล้ว
หรือว่าถอดเสื้อเล่นน้ำอะไรอย่างงี้มี feel นะไหม
ถ้ายิ่งถอดจะยิ่งโดนแดดเผาหรือเปล่าก็ไม่รู้กันครับ
<laughs>
อ่ะล่าสุดเห็นว่า photobook กระแสตอบรับดีเลย
หมดเลยโซเอาไปเรียบร้อยแล้ว
โอ้ดี ดีเกินคาดมากฮะตอนแรกคิดว่าแบบ ไม่น่าจะถึงขนาดนี้แต่ทุกคนแบบตอบรับดีมากเป็นสิ่งที่ทุกคนแบบ
เออ
เชื่อแล้วว่าทุกคนรอคอยเราก็รอคอยเหมือนกันครับผมก็รู้สึกว่าภูมิใจแล้วก็ ดีใจอ่ะเพราะว่ามันเป็น photobook เล่มแรกของพวกเราสองคนด้วยใช่
เห็นว่าก่อนหน้านี้บอกว่าถ้าแบบหมดกระแสตอบรับดีก็คือจะเปิดเพิ่ม
จะมีไหม
อันนี้แอบคิดส่วนตัวอยากแบบอ่ะ หนูทำอีกเล่มไหมหนูไทยเฮียเฮียไทยหนูอะไรเงี้ย
อ๋อ
ก็จะเป็นคนละ
ก็
feel ก็อาจจะเละๆหน่อย
แต่ ไม่เละหรอกเขาอาจจะแฟนๆอาจจะชอบก็ได้แบบว่าที่เป็นแบบธรรมชาติไง
<laughs> ไม่เละเหรอ โอเค แต่รู้สึกว่ามันเป็นอะไรแบบ real เดียวนะสนุกธรรมชาติ
ใช่ครับใช่ก็
photobook นี้มันเป็นคอนเซ็ปต์อะไร
อุ้ยทุกคอนเซปต์เลยใช่
อืม มันมีหลายลุคมากๆเลยครับใช่แทบจะแบบ โห
รวมๆเลยดีกว่ามีหลายลุคมาก
ใช่ครับที่แบบหล่อเท่น่ารัก เซ็กซี่ก็มีเหมือนกันครับแล้วก็มีแบบ
บางทีก็ผสม
ชุดนอนหรือว่าเล่นน้ำอะไรอย่างเงี้ยครับมีเยอะมากๆเลยครับ
เซ็กซี่ขนาดไหนอะใครจะเห็นของพี่ซีหรือของใคร
<laughs> ไม่เหลือแล้วตอนนี้เพิ่งกลับมาฟิตเนส
ไม่เหลือหรอพี่ซี
ได้ day 7ครับผมใช่กำลังเพิ่งกลับมาฟิตเนสแล้วก็คุมอาหารแต่ก่อนหน้านี้ที่หนูแบบนั่งรถมางานหนูจับกล้ามเฮียหรอกอุ้ยแขนใหญ่ขึ้นนะเนี่
ลอง
เหมือนจะใหญ่ขึ้นหรือเปล่า
ยเฮีย กินเยอะ แต่เดี๋ยวกลับมาคุมอาหาร
เออ
แต่ใหญ่ขึ้นก็ดีแล้วครับมันดูแบบว่าฟิตๆดีครับ
อยากเห็นหนูมีกล้ามไหมฮะทุกคน
เออ
ก็ถ้าจะเปิดเพิ่มก็คือจะทำใหม่ถ่ายใหม่หมดเลยเหรอคะ
น่าจะยากอยู่นะ
ครับผม
เซตใหม่หมดเลยไหมถ้าจะเปิดเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยแฟนๆเรียกร้องมาเยอะพี่ซี
ถ้าจะเปิดเพิ่มก็คือถ่ายเซตใหม่
ตอนแรกยังไม่ได้คิดเลยฮะแต่ตอนนี้ก็ปิดพีไปแล้ว
จริงๆ
อ๋อ
ใช่ครับจริงๆ
แต่ก็ดู feedback
จริงๆเราก็ปิดเพิ่งปิด pre-order ไปเมื่อวานเองครับแล้วก็วันนี้ช่วงเย็นๆเดี๋ยวจะประกาศรายชื่อผู้โชคดีที่จะได้ไปงาน fansign ของพวกเราแล้วครับในวันที่
ใช่
22 ก็ขออวยพรครับ <laughs> เป่ามนต์ให้ทุกคน
ให้ได้
ได้มาเจอหนูกับเฮียวันที่ 22 นี้ครับทุกคนเพียง ทุกคนเลย อะไรนะครับ
กี่คนกี่คนครับ ลัคกี้แฟน
ก็ กี่น่าจะประมาณ
กี่คน
500
500
ประมาณ 500 ครับก็แต่ว่าถ้าเปิดถ้าในงานทั้งงานอาจจะหลักพันครับใช่
โอ้ก็เยอะ
อย่าเปิดสีผ้าเหมือนกันเนาะหนูเนาะ
แต่จริงๆก็คุยกับเฮียไว้แล้วครับว่าจริงๆเนี่ยดูแล้วกระแสตอบรับก็ค่อนข้างดีเหมือนกันทุกคนก็
เออ
น่าจะชอบครับก็อาจจะเปิดอีกครับก็เป็น photobook อาจจะเล่มนี้แหละครับแต่ว่าเปิด pre อีกรอบนึงสำหรับคนที่ไม่ได้มางาน fansign ในครั้งนี้ครับก็ไว้ไปครั้งหน้ากันใหม่ครับอาจจะเปิด4ภาคเลยก็ได้
ใช่เชียงภาคเหนือขอไปเชียงรายแล้วกัน
อืมไปบ้าน
ไม่ได้แล้วเนาะเชียงรายมันแบบว่า
เฮียเหรอ
เออ
จะพาน้องไปเออ
ถือโอกาสกลับบ้าน
เป็น fansign ที่บ้านเฮีย
<laughs> เป็นไฟเออได้นะแฟนไซที่บ้านเฮียเหรอก็เจอพริกหนุ่มกับฟักทองครับผม
เออ ต้อง
ก่อกวน
ทุกคนก็ไม่
เพราะอะไรจะได้พานุนิวไปเจอที่บ้านด้วยหรือยังไงฮะอีกรอบนึง
เจอได้เจอได้ตลอดเลยครับผมกลับไปก็ถามเหมือนกันว่าเป็นยังไงบ้างก็สบายดีอะพ่อแม่ถาม
เออ ไม่ต้องเสียค่าที่พักด้วยเนอะไปพักบ้านเฮีย
ที่พักเฮียมีทุกอย่างครับผมมีพ่อทำอาหารให้ด้วยแต่เฮียทำไม่อร่อยให้พ่อทำแล้วกัน
คุณพ่อเฮียทำอาหารอร่อยมากๆเลยครับ
ใช่มีห้องพักด้วยถ้าหนูไม่อยากนอนบ้านก็ไปนอนหอพักเฮีย
อืม
ถ้าไม่อยากนอนหอพักเฮียก็ไปเที่ยวก็ได้
เอออุ้ยเขามีตัวเลือกให้เราเยอะนะ
ก็นั่นแหละครับ แต่ใดๆก็คือเฮียต้องพาไปทำทุกอย่างเลย
ใช่แต่หนูจ่าย
ตามใจเหรอ
เอ้า
เป
ก็ได้ครับ <laughs> ได้หมดเลย
หนูเสียงสูงนะก็ได้
ก็ได้
เอออ่ะตะกี้นิวบอกว่าพ่อพี่ซีทำอาหารอร่อย
อ่ะ
ทำอร่อยมากเลยครับ
ชอบเมนูอะไรลูก
ชอบ น้ำเงี้ยวครับ
อ๋อ
วิล่าสุดก็กลับไปกินน้ำเงี้ยวมาอร่อยมากถ่ายลง story
เห็นเฮียถ่ายลง story อยู่ใช
กินดึกมากด้วยป่ระเด็น
แล้วเหมือนถ่ายอวดทุกคนว่าได้กินตอน
กลับไปถึงดึก
เออ
ดึกๆครับแล้วทุกคนก็หิว
ถามจริงก็อวดจริงเพราะว่ากับข้าวอร่อย
อืมอร่อยหนูก็อยากกินเหมือนกัน
เอออ่ะ อาจจะมีโอกาสได้ไปอีกรอบเนาะ
อาจจะมี
อ่ะพี่ซีคะล่าสุดเหมือนแบบมีแฟนคลับมาแอบอ้าง
นี่คือ
ครับผม
ว่ารู้จักเราเป็นการส่วนตัว
นะครับ
เราก็เลยโพสต์
เอออันนี้พอ มันเป็นยังไงคะเรื่องราว
งงเหมือนกันฮะตอนแรกก็งงว่าเออใครมาแอบอ้างแล้วก็แบบว่าแบบเป็นเรื่องเป็นตุเป็นตะมากเลยจริงๆเราแบบที่ออกมาโพสต์เรารู้สึกว่า ไม่อยากให้ใครแบบว่าเข้าใจผิดครับผมแล้วเราอยากแบบ ไม่อยากให้เข้าใจผิดแล้วไม่อยากทำให้ใครเดือดร้อนด้วยใช่ อืม
อันนี้มีการดำเนินคดีอะไรไหมคะ
ใช่ก็คุยกับทางค่ายครับผมก็แจ้งทางกฎหมายไปเรียบร้อยแล้วครับผมก็
จริงๆมันหนักสุดถึงขั้นไหนอะคะ
มันหนักถึงขั้นไหนจริงๆเราไม่ได้แบบรู้ลึกขนาดนั้นครับรู้มาแบบ บ้างครับผมแต่รู้ว่า เป็นตุเป็นตะมากบางคนก็แบบว่าไหลตามเชื่อจริงๆไม่อยาก ให้แบบไหลตามเชื่อทุกคนอย่างเงี้ยเพราะว่าเรารู้สึกว่าบางมันเป็นเรื่องไม่จริงอะไร
ก็ไปพูดกับแฟนคลับอะไรอย่างงี้
ก็ไปพูดกับ ใครมีไว้
ครับผมใช่ใช่แล้วบางคนก็เหมือนแบบ
มัน
ไหลตามเขาไปแล้วเราแบบหึเรื่องอะไรอะอะไรอย่างเงี้ย
เออ
มันมีผู้เสียหายหรือ
แสดงว่า
เสียมาเออมีการเสียเกิดขึ้นไหมครับ
ยัง พี่ซี มันมีผู้เสียหายเข้ามาให้ข้อมูลแล้วบ้างหรือยังคะหรือว่าไงเท่าที่เราทราบ
เหมือนที่ทราบเรื่องมาเขาก็เหมือนแบบว่ามาขอโทษครับผมรู้แค่นี้ครับผมมาขอโทษแล้ว
อืม
แต่เราไม่ได้รู้จักเป็นการ
ไม่รู้จักเลยฮะใช่
ก็คือเจอตัวแล้ว
เจอตัวหมายถึงว่าเจอ account หรือ
เจอตัวคนที่ทำใช่
เจอตัวคนที่เป็นคน
เหมือนจะเหมือนเขามาขอโทษแต่เรา เหมือนแบบว่าไม่ได้คุยกับพี่ออฟแบบว่าไม่ได้แบบว่า อย่าเอาเรื่องอะไรขนาดนั้นน่ะเรารู้สึกว่ามันก็
อืม
ไม่รู้ดิเรารู้สึกแบบเออ
ก็แบบว่าไม่ใช่มันไม่ใช่เรื่องจริงอยู่แล้วครับก็ไม่ค่อย
อืม
ใช่
อยากเก็บมาใส่ใจเท่าไร
ใช่แต่ถ้าแบบว่าถ้าไม่มาขอโทษหรือไม่มายอมรับผิดหรืออะไรเงี้ยเราก็คงแบบว่า จริงจังหน่อยเพราะว่าเรารู้สึกว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องจริงเหมือนกันที่เราก็จะพยายาม protect ตัวเอง
แต่เขาแอบอ้างก็คือไม่ได้ไปทำความเสียหายให้คนอื่นแค่แอบอ้างว่ามีความสนิทสนมเงี้ย
แต่ก็เห็นหลายข้อความเหมือนกันครับผมบางอย่างมันก็ไม่ใช่อย่างเงี้ยมันเกิดความเข้าใจผิดใช่
มันนานหรือยังลูกหมายความว่าตั้งแต่ที่เรารู้เรื่องมา
เรา เราคิดว่า ไม่รู้ว่าไทม์ไลน์มานานเท่าไหร่ฮะแต่ก็รู้สึกว่ามันเริ่มมีข้อความที่มันไหลตามอะไรเงี้ยเราเลยรู้สึกว่าอยากจะพูดไม่อยากทำให้คนอื่นเข้าใจผิดครับผม
เออ เออมีความเป็นห่วงแฟนคลับไหมที่แบบว่าเขาอาจคนทั่วไปที่เขาแบบไม่รู้แล้วเขามาอ่านแล้วเขาเชื่อหรืออะไรอย่างเงี้ย
ห่วงแฟนคลับ ใช่ห่วงแฟนคลับแล้วก็ห่วงตัวเองด้วยฮะ
เออ
<laughs> ใช่ไม่อยากทำให้ใครแบบเข้าใจผิดไปอย่างเงี้ยครับ
อืม
ครับ
แต่ถ้าเรื่องไหนที่แบบว่าเราผิดเราก็ยอมรับอยู่แล้วก็ทำปรับปรุง
อืม
อีกเรื่องหนึ่งที่พี่ซีโพสต์ว่าแบบเออกลัวคนจะเข้ามาแบบไม่นู่นนี่นั่นน้อยใจเข้ามาใกล้ชิดเราอะไรอย่างเงี้ยตรงนั้นมันเกิดอาการยังไงพี่ซี
อ่าใช่ ใช่ครับผมมีหลายเรื่องมากเลยเนาะดราม่า <laughs> ก็อย่างที่บอกไปครับไม่
เออ
อยากทำให้ทุกคนอื่นเข้าใจผิดแล้วก็บางเรื่องมันเดือดร้อนถึงผู้อื่นเราก็ไม่อยากทำให้คนอื่นเดือดร้อนบางทีเรายังไม่ได้ทำอะไรเลยแล้วก็ทำผู้อื่นเดือดร้อนมันรู้สึกแบบไม่ดีในใจอ่ะเราก็อยากแบบว่าเออ เทชั่นในส่วนนี้เราอยากออกมาพูดได้แต่ให้ทุกคนแบบ สบายใจและไม่เข้าใจผิดด้วยอะไรเงี้ยครับผมใช่
มันมีอาการยังไงพี่ซีเราถึงโพสต์ไปน้อยใจหรืออะไรยังไงครับว่ากลัวคนเข้ามาใกล้หรือเออนอยหรืออะไรไง
มีอาการยังไงฮะก็ ถามว่าน้อยไหมมันน้อยอยู่แล้วแต่เราก็พยายามเข้าใจแบบเราอยู่ในวงการนี้มานานพอสมควรเหมือนกันเราก็เรียนรู้กับมันครับผมเรียนรู้กับมันบางอย่างถ้ามันไม่ใช่เราก็ควรแบบ เอามาพูดอะไรเงี้ยไม่งั้นคนอื่นก็จะเข้าใจผิดมากกว่านั้น ใช่
นิวล่ะคะหาอยู่ข้างๆมีเขาจะให้กำลังใจเฮียไงช่วงนี้เฮียเขาดูหนัก
นุนิว ก็ให้กำลังใจด้วย แฮชแท็กลูกกับกอด
จริงๆก็ผมก็คุยกับเฮียคุยกับพี่อยู่ตลอดเหมือนกันครับจริงๆก็รับรู้ทั้งหมดแหละครับแล้วก็ให้กำลังใจยังไงอย่างที่ผมลงทวิตเลยครับว่าถ้าเจอเฮียแล้วจะกอดเผื่อทุกคนซึ่งก็
ๆอืม
หลังจากที่ไม่ได้เจอเฮียมาประมาณ 3-4 วันหลังจากที่เฮียกลับบ้านก็พอเจอเฮียปุ๊บก็เข้าไปกอดเลย
อ่า กอดเลยฮะ
กอดแน่นๆเลยครับ
กอดเลยกอดยังไงลูกกอดหน่อย
อุ๊ย <laughs> ก็ไม่รู้เลย
กอดแล้ว
เขินเหมือนกันนะครับกอดตรง
เขาเขี่ยมาแล้วลูก
เขา
เขาเขี่ยมาแล้วเรา
<laughs>
ชงมาแล้วลูกเขาต้องเสิร์ฟให้พี่
ต้องทำแล้วล่ะ
กอด
หน่อยลูก
ก็
ได้กอด
กอด
ก่อนให้กำลัง
ได้
ได้
กอดยัง
ใจก่อน
เออ
ให้กำลัง
ให้กำลัง
ไม่
ใจไ
ใจ
ให้กำลังใจ
ปกติก็
ง
ถ้าไม่กอดเฮียกอดได้ไหม
ฮะ
เออ
ไม่ดูเขินไงกอดตรงนี้
โอ้จริงๆจริงๆวัน
เอาก่อนด้านในก็ได้เฮียเอา
อ่ะเฮีย
เหมือน
โคนบังนิดนึง
เขาเปิดให้เราตะกี้เออ
ไม่ได้มาออกงานนานแล้วรู้สึกเขินวันเนี้ยฮะ
เออ
ก็กอด
เนี่ยอ่ะสมมตินั่งแต่งหน้าอยู่เหมือนเราก็
เฮียนั่งแตะข้างนั่งอยู่
เออ กอดสิครับลูกเอา
ก็แบบนี้ครับ
<laughs>
แต่ว่านานกว่านี้นิดนึงครับเขิน
เออ
ใช่
มี feel แบบว่าพอน้องกอดแล้วน้ำตาซึม
โหน้ำตาซึมไหมแต่รู้สึกดีใจฮะรู้สึกว่าเป็นความรู้สึกที่ น้องเป็นห่วงเราอะแล้วก็มาเล่นแท็กด้วยแล้วมาแบบว่าเขาเรียกว่าช่วยกันแล้วก็คอย take care เงี้ยเพราะว่าหลังจากนั้นแต่งหน้าอยู่เราก็มีโอกาสแบบลุกเสร็จก็ไปกอดหนูต่ออีกรอบ
เออ
<laughs> อยากกอดดีๆอยากกอดดีๆ
ครับแบบ อืม
ใช่
กอดคืนเหรอฮะ
กอดคืนฮะกอดคืน
ขอขึ้นยังไงเหรอ ก่อนยังไง
เออกอดคืนยังไงเหรอ
คนยังไงเอออย่างเงี้ยนี่
ก่อนยังไงอ่ะ
เขาบอกมาอย่างเงี้ยให้พี่ถาม
เออเขาชงไปพี่ซีอืม
กอดไปแล้วกอดคืน
แล้วพี่ชีกอดน้องคืนยังไงอะฮะ
กอดก้อนยังไงอ่ะ
แหมอยากเห็นเหรอ
อยากเห็นสิไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์
ไว้งานนะ
ไม่ให้ดูหรอก
ไง ทำไมอะ
ทำไมอ่ะ
อยากดูอะ
งานหน้า
อยากดูก่อนเนี่ยเหรอ
เขินเหมือนกันนะครับ
เออ
ตรงนี้นะ
เออ
ชงเก่งมากโอเค
โอเคไหมโอเคนะขอบคุณครับลูกเจอ
ขอบคุณซีนุนิวครับขอบคุณครับ
วันนี้เขินๆรู้สึกเขิน
ขอบคุณครับตะกี้ใครเขิน
ตื่นคนเหรอไม่ได้เจอคนเยอะๆนาน
ขวัญ ขอหน่อย
ไม่รู้รู้สึกไม่ได้เจอ
เออไม่ได้เจอมาสักพักหนึ่ง
นานอยู่กันนะหนู ใช่ใช่
สงกรานต์เองไม่ใช่เหรอ
ไม่เจอมาสัก
3 วัน
สามอาทิตย์เดียว เออ
ใช่
หลังสงกรานต์3 วันเพิ่งวันอาทิตย์วัน
งานสงกรานต์ 3 วัน
เรามาเจอสัมภาษณ์กัน
เราเจอกันแน่
ขวัญขอหน่อย